โอไฮโยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้อยู่เกม Ice Scream Man สี่ นะครับ ก็จะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เป็นเกมแนวผีนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรมัน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกก็คือกดปุ่ม play นะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือจะแบบสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็คือภารกิจของเราเนี่ยก็คือหนีจากโรงงานนะครับ ทุกคน จะมีให้เราเล่นแบบที่ว่าจะมีด่านต่างๆ ให้เราเล่นนะครับ แล้วก็คือเราต้องทำภารกิจที่ว่าหนีจากโรงงานของเจ้ารอสให้ได้นะครับ ซึ่งรอสก็คือคนที่จะลักพาตัวเด็กไปทำไอติมกิน แล้วก็เอาไปขายด้วยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยคือมีที่ขายไอติมที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ตอนนี้ก็คือเจ้ารอสได้ทำการลักพาตัวเด็กไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คือมันกำลังจะพาไปที่โรงงานของตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็นี่โรงงานของเขานี่คือค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็คือได้รับความนิยมมากด้วย ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเขาเนี่ยจะทำการลักพาตัวเด็กแล้วก็ไปทำไอติมกินแล้วก็เอาไปขายนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือนี่นะครับในรถของเขาเนี่ยคือมีเด็กๆ แล้วก็มีตัวพระเอกของเราก็คือโดนลักพาตัวไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะหนีออกมาได้ไหมแล้วก็คือรอดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้ารอสเนี่ยออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเห็นหน้าของพระเอกคนจริงของเราแล้วก็คือเจ้ารอสนะครับ แล้วก็ตัวของเราก็จะอยู่ข้างในเจ้าตัวกรงเล็ก ๆ นี่นะครับ ก็คือตอนนี้เราโดนจับอยู่อันดับแรกเนี่ยคือมันจะมันจะเอาไปเอาพวกเราไปกวนประสาทก่อนแล้วมันจะค่อยๆทำการแข็งตัวเราให้เป็นไอติมนะครับ แล้วก็จะเอาไปขายนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะรอดูนะครับว่ามันจะทำยังไง ตอนนี้เนี่ยคือเจ้าตัวรอสเนี่ยมันพาพวกเราไปในห้องโอ้โหทุกคน ในห้องนี่คือมีเด็กค่อนข้างจะหลายคนมากเลยนะครับเนี่ยที่แบบรอคิวไปเป็นไอติมอยู่นะครับ แล้วก็คือมีเพื่อนๆของเราอยู่ด้วยนะครับ ทุกคนนี่ คือมีหลายคนมากมายเลยนะครับ แล้วก็คือเพื่อนๆก็มีทั้งคนร้องไห้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเจ้าตัวร้อนนะครับ เขาก็บอกเจ้าพวกหนูน้อย เดี๋ยวพวกหนูจะได้เป็นไอติม แล้วก็จะได้ไปอยู่ในท้องของเขานะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้นะครับ ว่าเจ้าตัวร้อนเนี่ยคือเป็นคนไม่ดีนะครับ ทุกคนก็คือเขาจะจับเด็กไปทำไอติมนะครับ ทุกคน ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเรียกเจ้าตัวร้อนว่าผีไอติมนะครับแล้วผมจะขอทำการเรียกคนนี้ว่าผีไอติมเลยก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากเรียกค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นพื้นหลังสีชมพูเนี่ยจะเป็นห้องที่เจ้าลอสทำให้คนเป็นไอติมนะครับ ทุกคนแล้วก็เอาไปขายนะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือมันปิดประตูไปแล้วนะครับ เราต้องรีบหาทางหนีนะครับ เนื่องจากคือตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำไอติมหรือจะไปซ่อมรถตัวเองไม่รู้นะครับ ผมมีภารกิจคือต้องหนีออกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดูรอบๆนะครับ ผมจะออกยังไงดีครับเนี่ยตอนนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวของผมเลยนะครับ แล้วก็คืออยู่ในกรงนะครับ ทุกคน ซึ่งผมก็หาทางออกอยู่นะครับ ตอนนี้ข้างๆจะมีเก้าอี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแตะมันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยทุกคน ผมตองผมลองแตะมันแล้วคือมันมีเจ้าตัวอุปกรณ์นี่ลงมาครับทุกคน แล้วผมหยิบมันได้ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการล็อกอยู่นะครับ ผมจะลองตีมันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมตีแล้วคือผมออกมาได้แล้วครับทุกคน เพราะผมตีมันแล้วก็คือมันแตกไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือผมจะสามารถออกได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการออกแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคน และตอนนี้เนี่ยก็คือผมออกมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยคือมีเจ้าตัวเล็กๆนี่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คือเพื่อกำจัดเจ้าตัวลูกน้องของลอสคือผมมีระเบิดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื่องจากคือผมแอบเก็บมานะครับทุกคน แล้วส่วนเรื่องนี้เนี่ยลอสก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกก็คือปล่อยระเบิดให้มันตายก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคน แล้วก็ทีนี้ถ้าผมจะทำการไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับ คือผมเห็นทางข้างล่างเนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะมาจากตรงนี้เลยดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยคือมีห้องน้ำนะครับสามห้องเลย แล้วก็ผมจะดูนะครับผมควรไปทางไหนดีครับทุกคน ผมว่าห้องน้ำไม่น่าจะมีทางหรอกครับทุกคน ผมว่าผมควรไปประตูนี้เนี่ยแหละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของผมกำลังจะเดินทางอยู่นะครับ แล้วก็คือผมจะต้องหาทางช่วยเพื่อนๆของผมทุกคน และนี้เนี่ยจะเป็นห้องใหญ่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าโบลิสนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยคือต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้นะครับทุกคน แล้วก็พอเราฆ่าเสร็จเราก็คือจะได้ออกมาจากที่นี่แล้วก็ช่วยเพื่อนๆนะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวจะเล่นไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็นะครับทีนี้ก็คือเราจะต้องทำการหาของบางอย่างนะครับ แล้วก็คือจะมีมันจะเป็นเจ้าตัวกุญแจนี่นะครับ มันจะเรียกว่าทรอฟี่ก็ได้นะครับ เราจะใช้ในตัวนี้ในการเปิดนะครับ เราจะมันจะเป็นห้องครับทุกคน ซึ่งเราต้องใช้เจ้าตัวนี้ในการเปิดนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะครับทุกคนผมก็พอจะรู้อยู่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวรถเนี่ยมันจะโผล่มาจับผมทำเป็นไอติมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เนื่องจากคือมันไปทำการซ่อมรถของมันนะครับ แต่ว่าผมมีระเบิดเพื่อที่จะล่อจากมันอยู่ไม่กี่ลูกเองนั่นเองนะครับ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือผมเจอประตูผมก็เลยลองลงมาดูนะครับ ว่ามันจะมีทางออกไหม แล้วก็ผมเห็นรถของรถแล้วครับทุกคน เจ้าตัวรถมันอยู่แถวนี้ครับทุกคน ผีไอติมมันกำลังจะซ่อมรถมันอยู่ครับทุกคน นี่ผีไอติมกำลังจะซ่อมรถตัวเองอยู่ทุกคน เดี๋ยวผมจะรีบทำการหาทางดูนะครับ ว่ามันจะมีทางไหม แล้วตรงนี้ผมเห็นบันไดครับทุกคน ผมเห็นบันได เดี๋ยวผมจะลองแบบขึ้นบันไดดูดีกว่าครับทุกคนจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นผมขอปล่อยระเบิดตรงรถก่อนเลยนะครับ เนื่องจากคือถ้าเกิดว่าผมกลัวแบบมันออกมาแล้วมันมันจับผมไงทุกคน ผมก็เลยต้องวางระเบิดก่อนนะครับ อันนี้คือรู้สึกโคตรดีนะครับ ที่ผมมีระเบิดเตรียมเผื่อไว้นะครับ ดีมากเลยที่ผมเก็บมา และตรงนี้เนี่ยคือจะมีทางให้เราเปิดอยู่นะครับ จะเป็นเจ้าตัวสกรูนะครับ ทุกคน แต่ผมจะทำการเปิดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเจ้าตัวทรอฟี่ที่ผมเก็บมา มันก็มีหน้าที่ในการเปิดเจ้าตัวสกรูเนี่ยแหละครับทุกคน ซึ่งผมก็เป็นคนหามานะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะไปดูนะครับว่าผมควรไปทางไหนดีนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอาวุธวางอยู่นะครับ เอาไว้ตีหัวเราเฮ้ยมันมาแล้วทุกคน ผมจะปล่อยระเบิดใส่มันเฮ้ยเมื่อกี้คือน่ากลัวมากครับทุกคน โดนตีนี่คือมาแรงมากครับทุกคน แล้วก็คือตอนนี้มันก็โดนระเบิดผมไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปดูนะครับ ว่าข้างบนผมพอจะทำอะไรได้ไหมครับทุกคน ผมก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงดี เท่าที่รู้เนี่ย ตรงนี้มีไอติมวางอยู่ด้วยครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปหาอะไรดูนะครับ เพื่อที่จะขึ้นนะครับ ว่าผมควรใช้อะไรดี แล้วก็ข้างหน้ามีเจ้าตัวเล็กๆ มีเจ้าตัวลูกน้องของลอสอยู่ด้วย เจ้าลูกน้องผีไอติมก็โดนระเบิดไปซะ หลังจากนี้ผมเห็นประตูครับทุกคน ผมจะลองเปิดประตูนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่ แล้วก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน หลังจากที่เปิดประตูเสร็จห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็จะมีบันไดวางอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองหยิบบันไดเลยก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เอาไปใช้ไหมแต่เท่าที่รู้ผมว่ามันต้องใช้แหละครับทุกคนเพราะว่าไอ้ทางที่ผมเจอเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาชอบไปทางนั้นกันนะครับ แล้วก็คือทางนั้นเนี่ยมันต้องใช้บันไดนะครับทุกคนมาตอนนี้ก็คือจะลงไปข้างล่างก่อนเลยนะครับ แล้วก็คือจะไปทางเดิมของเราเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าเจ้าลอสยังสลบอยู่ไหมตอนนี้มันยังสลบอยู่แต่ผมก็จะวางระเบิดไว้เผื่อนะครับ เนื่องจากไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโหดมากเลยนะครับ แล้วก็มันจะตื่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเผื่อมันอาจจะตามผมมาอยู่ก็ได้นะเนี่ยตอนเนี้ยบางทีมันอาจจะแกล้งผมอยู่ก็ได้นะครับ เจ้าตัวลอสนี่มันคือค่อนข้างจะโหดมากเลยนะครับไอ้ผีไอติมของเราเนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็คือทางดำไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเจ้าตัวนี้เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน มันจะตามผมมา เดี๋ยวผมจะดูนะครับมันคิดอะไรอยู่ตอนนี้มันไม่รู้นะครับว่าผมอยู่ข้างในนี้มันคิดว่ามันค่อนข้างจะแก่นะครับ เจ้าผีไอติมเนี่ยมันค่อนข้างจะแก่มันก็เลยไม่อยากจะคลานมาเดี๋ยวมันก็รู้สึกปวดหลังนะครับ เจ้าตัวลอสก็เลยไม่ตามมานะครับ ทุกคนมันก็เลยจะแบบปล่อยให้ลูกน้องมันตามหาผมแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าลอสรู้แล้วนะครับ ว่ามีคนกำลังจะพยายามหนีก็คือผมนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็คือตอนนี้เดี๋ยวรถจะทำการปล่อยลูกน้องตัวเอง แล้วตอนนี้เขาก็จะทำการซ่อมรถต่อเลยนะครับ เนื่องจากทางเมื่อกี้เนี่ยมันต้องคลานมาซึ่งเจ้ารถค่อนข้างจะแก่นะครับ แต่ก็ดีนะครับที่เขาไม่เห็นผมเนื่องจากผมรีบมาได้ค่อนข้างจะไกลแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูต่อเลยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนแล้วผมจะช่วยเพื่อนๆของผมยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับ ก็คือนี่ครับทุกคนผมเจอลูกน้องลอสก็โดนระเบิดของผมไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนี่รู้สึกโคตรดีเลยนะครับ ข้างล่างมันมีทางอยู่อะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทำการเข้าดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนแล้วก็ข้างหน้ามีกุญแจอะไรไม่รู้วางอยู่ด้วยนะครับ ทุกคนแต่ผมจะยังไม่หยิบนี่ไงทุกคนมันมีที่ใส่บันไดอยู่มันมีให้วางบันไดครับ ทุกคนผมก็วางเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนแล้วก็เมื่อกี้มันเป็นรูปปั้นของลอสผมนึกว่าตัวจริงนี่คือตกใจเลยครับทุกคน แล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองไปต่อดูนะครับ ว่าผมควรทำยังไงนะครับ ทุกคนเมื่อกี้คือมีลูกน้องของลอสตามหาผมอยู่นะครับ แต่รู้สึกดีมากที่ผมมีระเบิดเตรียมเผื่อไว้เยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนก็คือเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ถ้าเกิดว่ามันจับผมได้นี่คือเนี่ยครับทุกคนมันจะมี electric shock ของมันนะครับ ทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้มี ไอ ดี card ของมันอยู่ด้วยอะครับทุกคนแต่ละตัวก็จะมี ไอ ดี card แล้วผมจะลองเก็บของมันเอาไว้ดูนะครับ อันนี้คือห้องอะไรอะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขอวางเจ้าตัว ไอ ดี card บนโต๊ะแป๊บแล้วก็ข้างหน้ามีเจ้าตัวเล็กนี่ครับทุกคนใส่ระเบิดเข้าไปดีนึงครับเรียบร้อยทุกคน คือตอนนี้ผมวาง card ของเขาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปดูต่อเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าผมควรทำอะไรดีนะครับ ทุกคนเพื่อช่วยเพื่อนๆทุกคนของผมนะครับ แล้วก็ทำการฆ่าเจ้าตัวโบลิสนะครับ ซึ่งเจ้าไอ้เจ้าตัวลอสเนี่ยคือไม่ผมยังจะไม่ฆ่านะครับ เนื่องจากคือมันค่อนข้างจะโหดนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวโบลิสเนี่ยมันก็คือมันหลับอยู่นะครับ มันกำลังจะเฝ้าประตูอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำการเข้าประตูได้มันจะมีปืนวางอยู่ครับ ทุกคนตรงนี้มีเจ้าตัวถังดับเพลิงด้วยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองหยิบไปดูนะครับ ว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนผมโดนช็อตครับทุกคนผมโดนช็อต เมื่อกี้นี่คือเจ้าตัวที่มันหลับอยู่ข้างล่างผมโดนช็อตมันครับทุกคนก็คือเมื่อกี้ดีนะครับที่ผมรอดเพราะมันสลบอยู่มันปล่อยช็อตของมันอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นทางบันไดของผมนะครับมันมีเจ้าตัวนี่ให้กดลงไปนี่มันก็จะเป็นทางนะครับแล้วก็ถามว่าที่นี่คืออะไรเดี๋ยวผมจะลองทำลายมันดูนะครับทุกคนมันจะต้องใช้เจ้าตัวถังดับเพลิงแต่ลืมไปเลยครับทุกคนว่าเจ้าตัวถังดับเพลิงผมเผลอทิ้งไปด้านหลังนะครับที่ที่ผมโดนช็อตไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาแป๊บรอดมาครับทุกคนผีไอติมมาเฮ้ยทุกคนตอนนี้น่ากลัวมากมันตามผมมาแต่ไม่เป็นไรนะครับมันโดนระเบิดของผมไปแล้วมันก็คือหลับไปชั่วคราวหนึ่งนะครับทุกคนนี่ดีนะครับเนี่ยถ้าที่ผมมีระเบิดเพราะถ้าเกิดว่าระเบิดผมไม่มีนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยทุกคน แล้วก็คือมันกำลังจะตามหาผมแล้วนะครับเมื่อกี้มันบอกว่ามันจะไม่มานะครับทุกคนตาม gameplay นะครับแต่มันมาไอ้เจ้าตัวนี้นี่คือมันแปลกมากเลยครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมทำการทำลายหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถามว่าทำลายทำไมนะครับก็คือผมเนี่ยคิดแผนออกแล้วนะครับก็คือผมจะทำการหลอกเจ้าตัวโบลิสแล้วก็ฆ่ามันนะครับทุกคนเนื่องจากการฆ่าโบลิสเนี่ยสำคัญที่สุดในเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าโบลิสเราก็จะไม่ได้ชนะนะครับแล้วก็จะไม่ได้ช่วยเพื่อนๆตัวเองแล้วก็คือเราก็จะได้เป็นไปเป็นไอติมแล้วก็คือจะได้อยู่ในท้องของคนอื่นนะครับทุกคน แถวนี้นี่คือมีรูปปั้นของลอสค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับคือผมอาจจะโดนตรงไหนก็ได้เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีไอติมให้กินด้วยทุกคนผมหยิบไอติมมาก่อนเลยนะครับทุกคนแต่ผมจะลองดูนะครับว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนเท่าที่ผมรู้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นเจ้าตัวเครื่องแถวที่ผมวางเจ้า ไอ ดี card อะครับทุกคนมันจะมีเครื่องอะไรอยู่ไม่รู้อะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่ามันต้องวางในนั้นนะครับเนื่องจากมันมีที่อยู่ถ้าเกิดว่าทุกคนได้สังเกตนะครับทุกคนแต่ผมจะลองไปดูนะครับเนี่ยคือในห้องสีฟ้าๆเนี่ยครับทุกคนมันจะมีเครื่องให้เราวางเจ้าตัวไอติมของเราอยู่ครับนี่ไงทุกคนผมว่าแล้วเป็นไงอะครับทุกคนแต่ว่ามันมีทั้งสามรูนี่ครับทุกคนแปลว่าเราต้องหาอีกสองไอติมนะครับก็อีกสองแท่งนะครับทุกคนผมก็คือรีบต้องทำการหานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงไหนมีเจ้าพวกลอสกลับมาอีกทีผมอาจจะซวยได้เลยนะเนี่ยตอนนี้ระเบิดผมก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับทุกคนเนื่องจากผมใช้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็มาเจออีกตัวครับทุกคนเจอเจ้าตัวลอสอีกตัวลูกน้องมันเป็นลูกน้องลอสครับทุกคนดีนะที่ผมรอดเดี๋ยวผมจะกลับไปดูมันแป๊บว่ามันตายยังครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะครับแล้วก็คือมันก็หลับไปแล้วนะครับดีเมื่อกี้มันจับผมได้แต่ผมรีบปล่อยระเบิดนะครับไม่งั้นผมจะเสร็จมันแล้วนะครับแล้วก็ผมเจอไอติมแล้วเขาวางไอติมอยู่บนโถส้วมอะครับทุกคนอันนี้คือค่อนข้างจะดีมากเลยครับระบบนี้ผมชอบ <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็มาวางเลยครับทุกคน จังหวะนี้ก็คือต้องการไอติมอีกลูกเดียวนะครับหลังจากนั้นเจ้าเครื่องนี้ของผมก็จะเริ่มทำงานนะครับถามว่ามันจะทำอะไรมันจะให้เจ้าตัวลูกอมมาซึ่งผมจะเอาไปหลอกโบลิสตามแผนของผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนดูเริ่มจะสงสัยกันแล้วว่าแผนของผมคืออะไรเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับทุกคนว่าแผนที่ผมคิดไว้มันเป็นยังไงครับทุกคนอันดับแรกก็คือผมจะใช้ทางบันไดเล็กน้อยนี้ขึ้นข้างบนก่อนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือมีเจ้าตัวนี้เดินอยู่นะครับทุกคนลูกน้องลอสนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยระเบิดใส่มันเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็คือดาวไปอย่างเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงภาษา Free Fire นะครับทุกคนมาทีนี้ก็คือเราจะไปต่อเลยนะครับแล้วก็คือเราต้องรีบหาไอติมอีกแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็คือเราถึงจะหลอกเจ้าตัวโบลิสได้นะครับแต่ว่า ไอติมมันจะอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนเพราะว่าปกติเมื่อกี้นี้ผมก็หาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับแต่ว่าหาไม่เจอสักทีครับทุกคนเฮ้ยอันนี้จะเป็นห้องคอมเฮ้ยทุกคนมันมาอีกแล้วไอ้เจ้าตัวนี้นี่คือมันมาค่อนข้างจะบ่อยจังครับทุกคนแต่ดีนะครับที่มันโดนกับดักระเบิดของผมมันก็เลยตายนะครับนี่ถ้าเกิดว่าผมไม่มีระเบิดนี่เกมนี้ไปไม่อยู่เลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำการไปข้างหน้าก่อนเลยนะครับเนื่องจากคือไอติมมันสำคัญมากครับทุกคนนี่และแล้วผมก็เจอไอติมสีชมพูแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะรีบทำการเอาไอติมไปใส่ในเครื่องเดี๋ยวผมจะใช้ทางทำการใช้ทางนี้เลยก็แล้วกันนะครับนี่ดีนะครับที่โบลิสนอนหลับอยู่ถ้าเกิดว่าโบลิสตื่นนี่คือยิ่งโวยวายครับทุกคนจะเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากเลยครับทุกคนแล้วผมจะโดนจับไปอยู่ในกรงอีกทีครับทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้ก็คือเราจะมาต่อเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเอาไอติมไปใส่ในที่นั้นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน นี่นะครับตอนนี้ก็คือเราจะเอาไอติมมาใส่แล้วนี่แล้วเดี๋ยวเราจะดูเฮ้ยทุกคนมันมีตัวตัวลอสมาอีกแล้วครับทุกคนมันเป็นลูกน้องของลอสนะครับทุกคนมันน่ากลัวแล้วก็มีปุ่มให้ผมกดครับทุกคนพอผมกดปุ่มปุ๊บก็คือคงต้องรอรับรางวัลอะไรสักอย่างเนี่ยครับทุกคนนี่รางวัลผมมาแล้วจะเป็นลูกอมครับทุกคนนี่ลูกอมของผมอยากกินพอดีเลยครับทุกคนแต่ว่าผมจะไม่ใช้กินนะครับเนื่องจากคือผมรู้ว่าข้างในโรงงานของไอติมเนี่ยมันก็ต้องมีลูกอมอยู่แล้วครับแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลูกอมเนี่ยเราก็คือต้องต้องเอาเจ้าตัวไอติมไปหยอดใส่นะครับมันก็เป็นเหมือนกล่องอะไรเนี่ยแหละครับทุกคนแบบเหมือนเราหยอดเงินแล้วได้ของมาครับทุกคนตอนนี้ก็คือเราขึ้นมาที่ห้องนี้แล้วนะครับแล้วเราจะไปทำการหลอกเจ้าตัวโบลิสนะครับทุกคน คือผมจะทำการวางลูกอมให้มันมาหาผมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนแล้วก็โบลิสจะเชื่อในแผนของผมไหมนี่ครับทุกคนผมเจอที่วางแล้วนะครับผมมีลูกอมอยู่สี่ลูกพอดีเลยนะครับทุกคนคือในหนึ่งแพ็คมันจะมีสี่ลูกนะครับแล้วก็คือวางลงไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโบลิสยังไม่ตื่นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการวางผ้าไปนะครับบนเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนเพื่อให้มันเนี่ยคือคิดว่าทางมันยังไม่แตกนะครับทุกคนก็คือตอนนี้ผมต้องหาผ้าแป๊บนึงก่อนเลยนะครับทุกคนจะเป็นพรมอะไรก็ได้ครับที่วางบนพื้นเนี่ยครับทุกคนเพื่อให้เราแบบเพื่อให้โบลิสคิดว่าทางมันยังไม่พังนะครับทุกคนอันนี้นี่คือเด็กจิ๋วแค่นี้แต่ทำอะไรได้โคตรเยอะครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนไปอยู่แถวนี้ทุกคนจะรอดได้ไหมครับทุกคนตรงนี้นะครับผมลืมไปเลยว่าผมวางเจ้าตัว ไอ ดี card นี่อยู่เดี๋ยวผมจะลองหยิบมันไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อต้องใช้นะครับทุกคน มาตอนนี้ก็คือเราจะรีบหาทางต่อเลยก็แล้วกันนะครับเนื่องจากคือมันค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองหาตามห้องดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือมีให้ใส่ ไอ ดี card อยู่ครับแต่เมื่อกี้มันผิดนะครับทุกคนอันนี้ก็เบอร์ผิดนะครับทุกคนคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะครับว่าผมจะไปหาเจ้าตัวพรมที่ไหนนะครับคือผมจำได้ว่าเขาเคยคุยกันอยู่ว่ามันมีพรมวางอยู่นะครับแถวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวสีแดงๆอะครับทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าผมลืมอะครับทุกคนว่ามันอยู่แถวไหนเนื่องจากคือผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันนะครับในเกมนี้นะครับเฮ้ยลูกน้องลอสมาอีกแล้วครับทุกคนลูกน้องผีไอติมก็โดนตายไปสิครับ ทีนี้ก็คือหาต่อเลยครับ คือมันค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เจอแล้วครับทุกคนในที่สุดเปิดได้แล้วนะครับ ข้างในนี้เนี่ยก็จะมีนี่อยู่นะครับ ทุกคนพรมของเรานะครับ และทีนี้ก็คือเราจะทำการเอาไปใส่ตรงนั้นนะครับ จะเป็นที่ที่โบลิสยืนอยู่นะครับ อันดับแรกก็คือหาทางแป๊บ ทางในที่นี่นี่ก็คือเหมือนจะเป็นอะไรที่โคตรหายากเลยครับทุกคน มันมันหาทางค่อนข้างจะยากมากเลยอะคือ มันเป็นเหมือนอะไรอะครับ ทุกคน มันแบบ มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะครับ ทุกคน ผมลืมแล้วจังหวะเนี้ยคืองงไปหมดแล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าแถวนี้นี่จะมีลูกน้องของเจ้าลอสเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ระเบิดผมเนี่ยคือมันก็แบบเหลือค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ยก็คือข้างหน้าผมเนี่ยจะมีทางอยู่นะครับ เท่าที่ผมจำได้นี่ไงทุกคน มันจะมีทางให้ขึ้นไปอยู่นะครับ ทุกคนที่ผมวางทางไว้ครับ ทุกคนนี่อันดับแรกก็คือวางผ้าก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นผ้าที่ผมเอามานะครับ จะเป็นเจ้าตัวรักเนี่ยครับทุกคนถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนทีนี้ก็คือวางข้างบนเลยนะครับ นี่จังหวะนี้ก็คือวางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการหลอกเจ้าตัวโบลิสเลยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าโบลิสเนี่ยจะได้หลงในแผนของเราไหมถ้าเกิดว่ามันไม่โดนแผนเรานี่คือซวยเลยนะครับเนี่ยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมทำลายไอ้เจ้าลูกน้องของลอสเป็นเล่นเลยอันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการดูแถวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะไปหาเนี่ยคือผมต้องดูโค้ดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มีสี่เขียนอยู่นะครับ ทุกคน ซึ่งถามว่าโค้ดคืออะไรนะครับ มันจะเอาไว้ใช้ในการหย่อนรหัสแล้วเราจะได้ปืนมาเพื่อฆ่านะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็จะมีเมื่อกี้ผมเห็นเลขสี่ไปแล้วนะครับ มันจะมีโค้ดของมันอยู่นะครับ ทุกคนตรงนี้ก็จะมีแปดนะครับ ทุกคนแปด สี่ แปดอะไรเนี่ยแหละครับ ทุกคนแต่ผมจะทำการดูโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือมีอีกนะครับ ทุกคนจะเป็นเลขเฮ้ยทุกคนผมเจอลูกน้องมันอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับคือผมต้องทำการจดจำโค้ดที่ผมเห็นไว้นะครับ ทุกคนมันจะให้แบบเราทายโค้ดอะครับ ทุกคนแล้วก็เจ้าล็อตนี่ก็ค่อนข้างจะโง่เหมือนกันนะครับ ที่ว่ามันเขียนปล่อยโค้ดเอาไว้อะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับก็คือผมทำการดูโค้ดอยู่นะครับว่าจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันคืออะไรนะครับเฮ้ยทุกคนผมโดน ผมโดนครับทุกคนเมื่อกี้โดนเต็มๆเลยแต่ดีนะที่ผมรอดมาได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าโค้ดคืออะไรนะครับ คือมันจะมีห้องหนึ่งมันจะเป็นห้องควบคุมอะครับ ทุกคนแต่ว่าถ้าเราอยากจะเข้าในห้องควบคุมเนี่ยคือเราก็ต้องมีโค้ดอยู่นะครับ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่มีโค้ดเราจะเข้าไม่ได้นะครับ ทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าแถวนี้นี่คือจะมีลูกน้องของลอสค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ แต่ดีที่ผมมีระเบิดนะครับ นี่ผมเจอห้องแล้วครับ ทุกคนผมจำโค้ดได้อยู่นะครับ ก็จะมีนี่ครับทุกคนสี่แปดอะไรเนี่ยนะครับ ทุกคนสี่แปดห้าแล้วก็ศูนย์นะครับ นี่สี่แปดห้าศูนย์ตามที่ผมเห็นแล้วก็นี่ครับ ทุกคนสาย Free Fire จะชอบสิ่งนี้ดีนะครับ จะเป็นปืนของเรานะครับ นี่เป็นไงเราจะเอาไปยิงรูปของลอสกันหน่อยนะครับ ทุกคนจังหวะนี้ก็คือได้ปืนมาแล้วครับ ทุกคนทีนี้กลัวอะไรอะครับ ทุกคนเห็นอะไรก็เอาไปยิงสิครับรออะไรเดี๋ยวผมจะลองยิงหัวมันดูนะครับ ทุกคนนี่อาร์ไวซีดามูเลยครับ ทุกคนจังหวะนี้ก็คือเรามีปืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกล้งเพื่อนผมดีไหมเนี่ยคือยิงหัวเพื่อนไม่เอานะครับ ทุกคนไม่ใช่คนแบบนั้น ทีนี้ก็คือนี่โบลิสผมจะยิงหัวเลยก็แล้วกันนี่เป้งเข้าไปทีหนึ่งเฮ้ยมันยังไม่ตายครับทุกคนตอนนี้มันต้องเดินมาหาผมนะครับแต่มันจะไม่รู้ว่าตามแผนของผมนี่มันตกลงไปแล้วครับทุกคนมันไม่รู้นะครับว่าทางตรงนี้เนี่ยผมทำลายไปอย่างเรียบร้อยแล้วมันก็ตกลงไปข้างล่างอย่างเรียบร้อยแล้วก็หมดสติครับทุกคน เท่านี้แผนการของผมก็เสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้โบลิสหลับไปแล้วและนี่ก็จะเป็นห้องควบคุมนะครับ เท่านี้เราแค่กดปุ่มทำลายระบบทุกอย่างของลอสนี่ครับทุกคนปุ่มนี้กดเข้าไปสิครับ เท่านี้เนี่ยก็คือเราก็ช่วยเพื่อนๆแล้วครับ อันนี้จะเป็นการเปิดห้องแล้วก็เปิดกรงทั้งหมดที่เพื่อนๆของเราโดนล็อกอยู่นะครับ ทุกคนเท่านี้เพื่อนๆของเราก็คือออกมาได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็คือจะได้รอดจากที่นี่แล้วนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็คือจะได้ออกไปจากที่นี่เฮ้ยรอดมาอีกแล้วทุกคนรอดมาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเราจะหนีได้ไหมครับทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้เล่นนะครับ นี่ทุกคนก็จะทำการโดดลงไปในนี้เลยครับ ทุกคนรอดก็คือจับไม่ได้สักคนแล้วก็เครียดแล้วครับทุกคนจังหวะนี้เราก็คือรอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆไปแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนอื่นๆของเราเนี่ยก็คือโดนจับไปทำเป็นไอติมอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือมีแค่สามคนแล้วก็ผมซึ่งเป็นพระเอกนะครับ ที่คอยช่วยคนอื่นนะครับ ก็คือเหลือไปได้สี่คนนะครับ ทุกคนตามที่เกมวางไว้นะครับ ทุกคนเท่านี้ลอสก็คือแพ้พวกเราไปแล้วอย่างเรียบร้อยและเกมของเราก็คือจบลงแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคลิปเล่นเกม Ice Scream Man Rod สี่นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ฝากเมนต์กันมาด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละครับไปแล้วบ๊ายบาย